สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอุ๋มพยากรณ์ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าระหว่าง Lucky in Game กับ Lucky in Love พวกคุณเลือกอะไรมากกว่ากัน ยิ้มหวานๆให้ดู จะได้สดใสทั้งวัน เดี๋ยวเปิดเทียบเลยนะ ขอดูหน้าไพ่หน่อย ไม่รู้เหมือนกัน ยังงงๆกับชีวิต โอ้สับสนไปหมด มีอะไรต้องแก้เยอะแยะรุงรังมากเลย เดี๋ยวขอดูสิ ถ้า Lucky in Game ก็อยากได้อยู่อ่ะ ก็อยาก Lucky in Game นะ ก็ไม่ in game สักที ก็อยากมีชีวิตที่ดีอะนะ อยากให้ชีวิตมันแบบสบายๆกว่านี้ได้ไหมอะมันดูวุ่นวายยังไงก็ไม่รู้เนาะ มันมีความผิดหวัง love ล่ะ อยาก Lucky in love นะ จริงๆสัดส่วนพอๆกันเลยค่ะ สัดส่วนพอๆกันเลย แล้วแถมความรักเนี่ย คุณ take action มากกว่าด้วยซ้ำแต่สมหวัง สมหวังนะ มีเกณฑ์สมหวัง อุ้ยทั้งเกมทั้ง love มีเกณฑ์สมหวังนะคะ เพียงแต่ว่า โอ้โห เอาล่ะ ได้คะแนนแล้ว ได้คะแนนแล้ว รู้สึกเหมือนอยากจะ Lucky in love มากกว่า passion มาสูงมากเลยค่ะ นะ ส่วนการ Lucky in game เนี่ย คือจริงๆ ถึงจะผิดหวังมาก แต่ก็ยังไม่เครียดเท่ากับความรักนะ คุณใส่ใจให้กับความรักความสัมพันธ์มากกว่า ยอมเหนื่อย ยอมทุกข์ ยอมร้อน ยอมเจ็บ ทุกอย่างเลย take action คิดถึงสับสนอะไรถึงร่างกายมันจะแย่อะไรอย่างเงี้ย ถึงจะต้องอยู่ไกลกันขนาดไหน ระยะทางไม่ได้สำคัญอะไรเลยสำหรับคุณมี passion มากมายกับความรักขึ้นไพ่ Lover เลยค่ะ นะ แต่เรื่องของ in game เนี่ย มันก็มีความผิดหวังนิดนึง คือเหมือนกับว่าชีวิตเนี่ยค่อนข้าง lucky in game มากกว่า ก็เลยไปทุ่มไปกับความรักมากกว่านะคะ การงานหรืออะไรการเงินอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังพอถูไถ่ของมันไปได้อะค่ะ มีคนช่วยเหลือ มีการเฉลิมฉลอง มีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะ สามารถสงบเยือกเย็นได้ในขณะที่ความรักเนี่ยโอ้โห คุณทุ่มเทเต็มที่เลย passion มาเต็มที่พร้อมทุกสิ่งทุกอย่างที่จะบุกตะลุยเลยอะค่ะ นะ ยังไงก็ขอให้โชคดีทั้งสองอย่างนะคะ สวัสดีค่ะ